พวกหนูอยู่นี่ โค้ชออสต้องเข้าแล้วล่ะนะทุกคน ปิดฉากเหนือความคาดหมายสำหรับสาวไทยชุดผสมเนเจนรวมก็แห่ชื่นชมกันทั่วอาเซียนนะคะ คือน่าเสียดายเซต2มากๆเลย สาวไทยเอสโคล่าจากไทย ชิงที่ 3 กับคุราชิงิจากญี่ปุ่นนะคะ ไปดูกันว่าผลการแข่งขันเป็นยังไง แล้วก็แน่นอน The Best นะคะ รายการนี้มีสาวไทยติดด้วยนะ และแอบติดท้ายคลิปนะคะกฎใหม่ FIVB ล่าสุด สถานสะเทือนวงการวอลเลย์บอลหนักมาก นักกีฬาโดนแล้วหนึ่ง ทุกคนติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้ด้วยนะ จุ๊บ ปิดฉากเรียบร้อยนะคะสำหรับวอลเลย์บอลหญิงพรีเมียร์วอลเลย์บอลอินวิเทชั่นแนลคอนเฟอเรนซ์ 2024 สาวไทยชุดเอสโคล่าในลีกฟิลิปปินส์ก็ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยเป็นที่ฮือฮาฮือฮากันทั่วอาเซียนเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะในที่สุด PVL ลีกฟิลิปปินส์ก็สิ้นสุดลงไปพร้อมกับจบอันดับ 4 ของสาวไทย แพ้คุราซิกิอาเบลจากญี่ปุ่น 0-3 เซตสกอร์ 22-25 24-26 20-25 ทีมจากญี่ปุ่นนี่ก็ถือว่าเป็นทีมที่แบบว่าโอ้โหแข็งแกร่งแล้วก็มีผู้เล่นที่แบบผู้เล่นระดับลีกของญี่ปุ่นเขาเลยอะนะเซต2เนี่ยเสียดายมากเลยทุกคนอย่างที่บอกนะคะ เราก็แบบขึ้น 24 ก่อนด้วยอะแต่ก็ไม่สามารถที่จะแบบเอาชนะได้ญี่ปุ่นก็ปาดเอาชนะไปเซต3นี่โอ้แย่เลย ญี่ปุ่นนำไป 4 แต้มก่อนด้วยนะคะ 4-0 ก็ทำให้เราตามเขาไม่ทันก็แพ้ไปแต่ไม่เป็นไรผลออกมาเด็กๆก็เล่นดีกันมากๆเลยนะคะ ทุกคนเลย แล้วก็แน่นอนค่ะสำหรับชุดนี้อย่างที่บอกเป็นชุดเจนรวมก็มีแบบหลากหลายอายุรวมกันมากๆไล่ไปตั้งแต่ 16 ถึง 19 เลยอะนะก็ถือว่าเป็นน้องเพราะว่าทีมอื่นๆเนี่ยเขาก็ประมาณ 20 จึกๆ20 กว่ากันทุกคน เรามาดู The Player of the Game นะคะ ก็ได้แก่ทีมญี่ปุ่นทานาเบะซากิผู้เล่นจากญี่ปุ่นนะคะ คะแนนของเขาเนี่ยน้องก็ทำไป 13 คะแนนนะคะ แล้วก็แน่นอนคือมันก็ติดนิดนึงว่าหุยดูแล้วเนี่ยเหมือนจะน้อยกว่าหนูเฟิร์นของพวกเราอะนะก็น้องเฟิร์นนะคะ มาดูสถิติของน้องเฟิร์นเรานะวริศราศรีทาเลิศเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดของไทย นัดที่เจอกับฟาร์มเฟสเนี่ยโอ้โหทำไปแบบถล่มทลายเหนือตู้เย็นเลยนะ 33 แต้มนะคะ แล้วก็เจอกับคุราซิกิในนัดแรกเนี่ยทำไป 14 ครีมไลน์7แล้วก็ซิกแนล17 โอ้โหเรียกได้ว่าถ้ามันก็มากกว่า 13 คะแนน The Best อยู่ดี แล้วก็จบ The Best นะคะของเราก็มีเหมือนกัน เรามาดูของเรานะคะ น้องที่ได้ The Best ก็คือ The Best Libero นั่นเอง น้องเอ๋ยนะคะน้องกัญญารัตน์คำวงนะคะ ก็แน่นอนก็คือได้ The Best รายการนี้ไปนะคะ ส่วนน้องอิงอาจจะมีเหมือนแบบเฮ้ยใครแบบนิดนึง อาจจะแอบสงสัยว่าอ้าวทำไมน้องอิงบินได้ไม่ได้เป็น The Best ล่ะเขาเอาสถิติเนี่ยวันที่แข่งนัดชิงเนี่ยเลยนะคะ ก็น่าเสียดายอยู่นิดนึง แต่ว่าน้องอิงก็ทำได้น้อยกว่าจริงๆ สถิติน้องเอ๋ยนะคะ ก็ขุดเนี่ย 50% เลยนะคะ รับบอลแรกเข้าเป้าเนี่ย 42.86 เลย ส่วนน้องอิงบินได้ของเรา น้องวันศุกร์ก็รับบอลแรก 38.10 แล้วก็การขุดนะคะ 48.53 ก็เป็นอันว่าก็น่าผลักดันอยู่นะคะ เด็กๆลิเบโรไทยนี่ดีนะจะบอก <laughs> หรือว่าเป็นเพราะว่าโค้ชพี่นา โอเคค่ะ ก็หลังจากนี้นะคะ เด็กๆก็จะอาจจะไปเจอกันในชิงแชมป์สโมสร ก็ไปเจอกันเล่นให้กับบิงนินนะคะ ทีมของสาวตู้เย็นนั่นเอง เรียกได้ว่าสาวไทยของเราก็กระจายกำลังกันออกไปอยู่ตามทีมสโมสรต่างๆนะคะ และพี่โจมีกฎใหม่ของ FIVB มาฝากนะคะ นักกีฬาต้องรู้ไว้นะ เรากองเชียร์ด้วย นักกีฬาต่อไปนี้ ถ้าเล่นให้กับทีมชาติไหนแล้ว ต่อไปเปลี่ยนสัญชาติก็จะเล่นให้กับประเทศเจ้าของสัญชาติใหม่ไม่ได้ตลอด ก็อย่างตัวอย่างเช่นนะคะ จาจาเนี่ยไม่มีสิทธิ์เล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่น เพราะว่าน้องจาจาเนี่ยเปลี่ยนสัญชาติไปเป็นญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมแต่ก็มีสิทธิ์เล่นให้กับทีมฟิลิปปินส์เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ กฎใหม่ก็เรียกได้ว่าสถานสะเทือนวงการจริงๆ ใครที่เปลี่ยนสัญชาติไปแล้วตอนนี้รู้ไว้เลยนะว่าเล่นได้กับสัญชาติเดิมเท่านั้นนะคะ ติดตามผลงานของสาวไทย ชุดรวมเนเจนรวมต่อไปนะคะ อันดับแรกก็ไปเจอกัน 22-29 นี้ก่อนเลยชิงแชมป์สโมสร เรียกได้ว่าไทยเจอกันเองอะเฟิร์นก็จับมือกับสาวตู้เย็นมานิ่งบินใช่ไหม แล้วก็น้องออนอุมานะคะ แฝดออนกับแฝดออมออมสินนะคะ ก็เจอกันในโคราชคิวมินซีใช่ไหมน้องเพียว NEC Red Rocket นะคะ จะมาไหมส่งชุดใหญ่มาเปล่า ก็เจอกันปะแหมกันที่โคราชจ้า ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามทุก Super Thanks และทุกการกดสมัครสมาชิกช่อง JOE fit&fun ขอบคุณครับไทยแลนด์ก็มาดีครับครับ